มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นสังกัดสั่งไล่ออก หลังพนักงานขนส่งชื่อดัง ยกพวกรุมทำร้ายรปภ.หมู่บ้าน จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิป พนักงานขนส่งสินค้าชื่อดัง ยกพวกรุมทำร้ายรปภ.ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ในซอยพัฒนาการ สามสิบแปด เขตคลองตัน กทม เหตุเกิดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมาค่ะ ตามที่ได้นำเสนอข่าวนะคะ ล่าสุดนะคะ บริษัท เคอรี่ เอ็กเพรส ประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ออกมาชี้แจง โดยระบุว่าสืบเนื่องจากการมีการแชร์คลิปวิดีโอ และข่าวที่มีพนักงาน ร่วมขับรถจากบริษัท บิ๊กบูม ทรานสปอร์ต จำกัด ทำร้ายร่างกายพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ บริษัท เคอรี่ เอ็กเพรส ประเทศไทยจำกัดมหาชน ขอเรียนให้ทราบว่าเรากำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบ ข้อเท็จจริง เพื่อช่วยเหลือและก็รับผิดชอบต่อผู้เสียหายนะคะ ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพนักงานดังกล่าวเป็นพนักงาน ร่วมขับรถจากบริษัทบิ๊กบูม ทรานสปอร์ต จำกัดนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นพนักงานประจำของบริษัทโดยตรง อย่างไรก็ตามเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ได้ผ่านการเจรจาไกล่เกลี่ยจนเป็นที่เข้าใจอันดีแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ ทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้มีการประสานงานกับบริษัท บิ๊กบูม ทรานสปอร์ต จำกัด แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุค่ะ โดยให้พนักงานคนดังกล่าวพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานทันที ตามนโยบายที่จะรักษาแล้วก็ส่งเสริมพนักงานที่ดี และไม่สนับสนุนพนักงานที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมนะคะ ทั้งนี้บริษัทได้จัดให้มีการฝึกอบรม เพื่อปรับปรุงการบริการของพนักงานของเราในทุกภาคส่วน และยังได้ทำงานร่วมกับบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและยกระดับการบริหารเพื่อให้ลูกค้าของเราได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ